ตอนนี้เราอยู่หน้าทางเข้าตลาดอินโดจีนนะครับ เราเดินมาจาก งานแข่งเรือ ประเพณีออกพรรษา จังหวัดมุกดาหารนะ อยู่หน้าทางเข้าตลาดอินโดจีนนะเราเดินมาจากตรงโน้นจากศาลาตรงกองอำนวยการ <laughs> งานแข่งเรือ ป้าย มาเนี่ย โอ้ มือนี่27เอ้ยมือนี่28ประมาณ27มือนี่28วันนี้โอ้ อันนี้ มือสิไปไหลเรือไฟอยู่นครเด้อบาดเนี่ย <laughs> มืออื่นบ่ได้เบิ่งแข่งช่วงเนี้ยแหละ อันนี้ วงเวียนอีหยังก็ วงเวียนหอนาฬิกาทางนี้ เดี๋ยวจะไปหากดตังค์ก่อน ตู้อยู่แถวนี้แหละประมาณสัก100 กว่าเมตรนี่แหละ จริงๆจะเดินไปหอนาฬิกาก็เลี้ยวขวาก็ได้แต่เราเดินขึ้นไปทางนี้ หรือว่าเอาสักการะเพิ่นไปบ่ลองคุยกับเพิ่นเบิ่ง แล้วก็ให้ไปส่งร้านข้าวต้มมานะ สกายแล็บเยอะแยะเลย วันนี้ไม่ <coughs> เดินแล้วเงาแล้ว ว่าพรุ่งนี้จะเข้าธาตุพนมแล้วไปเขาจะมีงาน รำบวงสรวง รำ ขออภัยถ้าพูดผิดรำบวงสรวงรำบูชาพระธาตุพนมเนาะ ในเทศกาล15 ค่ำเดือน 11แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยจะมีบวงสรวงหรือว่ารำบูชาถวายพระธาตุพนม ตอนเช้านะแล้วตอนค่ำตอนมืด จะมีงานไหลเรือไฟที่ตัวเมืองนครพนมจากมุกดาหารไป ธาตุพนมเนี่ย52 กิโลเมตรคืนนี้ต้องนอนมุกดาหารอีกแล้ว เพราะว่าจากมุกดาหารไปธาตุพนม52 กิโลเมตรจากธาตุพนมไปนครพนมอีก52 กิโลเมตรก็ตามที่บอกกันนะ มุกดาหารไปนครพนม104 กิโลเมตร ธาตุพนมจะอยู่กึ่งกลางตรงกลางระหว่าง มุกดาหารกับธาตุ มุกดาหารกับนครพนมพอดี ก็คือ พรุ่งนี้เราตอนเช้าเราจะไปครึ่งทางแรกก่อนและตอน สายๆเราจะไปครึ่งทางหลัง สายๆหรืออาจจะบ่ายๆ เดี๋ยว รอข้ามไป คุยกับพี่สกายแล็บเรากันกับอายเรา ไป เดินไม่ไหวหรอกผมว่าแล้วก็คุยกันเลยว่าพาไปกดตังค์ก่อนแล้วค่อยไป ร้าน มึง ดู เอาละ ก็ยังชั่วเมื่อวานเราไปข้ามนี่มันข้ามยากมาก แต่จริงๆเอาเดี๋ยว โอ้
ผมก็อาบน้ำออกมาไหม2 ทุ่ม
เฮ้ยไปตู้ ATM ไทยพาณิชย์นะ
ไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์เนี่ยอัน
อ๋อหน้าศาลากลาง
ออกไปสอง หน้าศาลากลางเนี่ย ซ้ายเนี่ยกับขวาเนี่ยนะ
ไปกลับบ่ครับ
บ่ไปแล้วก็เดี๋ยวไปส่งผมร้านข้าวต้ม ร้านข้าวต้ม
ข้าวต้มบาทเดียว หรือว่า
บนหูจักบาทเขากิน
อ๋อข้าวต้ม
ดื่ม
ร้านข้าวต้มไม่ใช่นางโรงแรมพ่อยเลยครับ
มีแตนางเรียบพ้อยแค่นั้นเอง
ครับผม
อ๋อร้าน AB นะบ่
แม่นแม่น
อ๋อ
มันเปาบุญจีนนั่นแหละมีเบิดติดกันนั่นแหละ
อ๋อ บ่ข่อยนึกว่าอยู่แถวนี้มีมันบ่มีดิ
บ่มีครับคนละเส้นครับ
อยู่ตลาดนาตีก็บ่มีดิ
บ่มีบ่มี ข้าวต้มบ่มีพวกเจอก็มีอยู่หั่นน่ะ
อยู่ มันมีแต่พวกโจ๊กพวกข้าวเปียกพวก
แม่นครับแม่น
ข้าวต้มปลา
แม่น
พวกอาหารจานเดียวพวกบ่แม่นร้าน
ใส่หมูใส่มือไปละ
บ่มันบ่แม่นร้านกินดื่มแบบนี้ โอเคจะเอาจักบาทคิดจักบาท ผู้ใดไปคุยต้องคุยครับ
ไปกดเลยเขาไป แสดงเขา
ไป กดแล้วก็พาไปร้านข้าวต้มเลยไป
อ๋อ ใจดีบอก แขกเลยแขกแขก แขก ได้แล้วไปเนี่ย
ไปไหนคะ
ให้พนิชเลยครับกดเงินเลยพาไปร้านข้าวต้มเอบีหนังแรมพ่อยน่ะเอาจักบาท
เว้าให้ฟังนะ เออ
เอา100ผ่านจากคนเดียว
โอ้ คือโหดเลย
ไป 40ไป มันไปสองที่นะคุณพี่เอา80ก็ได้ปะ
เอา50ซะอ้ายเอาว่า50พอดีอยู่หรอก
60 บาท
60 บาทไปขาดโตมันสองที่นะพี่
60 บาทเอา60 บาทครับ สองที่กดเงินหรือพาไป
รถมันก็เยอะด้วยจริงๆค่ะเชิญค่ะ
อ๋อไป โอเค
ลาดลงค่ะ ธนาคารอะไรนะคะกรุงเทพใช่ไหม
ไทยพาณิชย์ไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์
อ๋อไทยพาณิชย์อ๋อ
แล้วก็พาไปร้านข้าวต้มนาโรงแรมพ่อยน่ะ
เอา ขยออยู่หั่น
โอเคเลยเพื่อนขึ้นคุยกัน ค่อยๆขึ้นนะคะไม่ต้องรีบ
ค่อยๆขึ้น
ค่ะ รถมันก็เยอะพี่เอ้ย
อ๋ออันนี้ออกตามคิวบ่
ค่ะตามคิวมันค่ะ
โอเคขอบคุณพี่
ครับผม ครับอร่อยครับพี่
ครับเหมือนกับไปกินอยู่ร้านนั่นแหละเลยโอ้ ลืมไปเพราะว่าใกล้ๆนึงย่างขึ้นไป <laughs> บ่ไหว มือนี่ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงละก็คือใช้ยานพาหนะละ โรงแรมอย่างก่อนโรงแรมแกนบ่นี่ แกนอย่างก่อนแกนเลย แกนมุกดาหาร นะฮะนี่ ต้อง ยังดีกว่า ไม่ไหว <coughs> จะโทรไปบอกโรงแรมว่า ขออยู่ต่อจะเอากระเป๋าลงมาเลยนะ เย็นไม่ได้เลย โรงแรมหัวนำเพื่อนธนพัฒน์ โอ้เขาจะจวดไปฝุ่นแล้วกัน ว่า ธนาคารโรงแรมหัวนำ โอ้รถก็เยอะเนาะ ไม่เหมือนแต่ก่อนเลย แต่ก่อนนี่มืดมาเนี่ยไม่มีรถเลย ผมเคยมาตก รถมาถึงนครพนมมาตกรถ ไป นี่ผมก็ถอย ร้าน อะไร ร้านอาหารเป็นอะไร ตกรถไฟนครไฟคือ4 โมงเย็นเนี่ย รถหมดแล้ว โทรศัพท์ก็ไม่มีจะโทรศัพท์ไปบอกที่บ้านให้ออกมารับก็ไม่ได้ รถประจำทางก็ไม่มีโอ้โหแบบสุดๆสมัยก่อน กับสมัยนี้ ข้าวปุ้นเวียดนาม เขาเชื่อว่ะ แต่ว่าถ้าเดินเราก็จะเดินมาถึงตรงนี้นะ เพราะว่า ถ้าเดินเราก็เดินลัดไปตรงนี้ นี่มันอยู่ซ้ายมาเขาซ้ายมาเขา ของที่เขาแบบเราไปย้อนเลย รอบสองรอบนี่แถวนี้ร้านเลือดแปลงอยู่แถวนี้ แถวนี้แหละ เลือดแปลงนี่ อยู่ตรงข้ามกับป้ายสารกลางจังหวัดอยู่เลย ถนนยังอยู่ สีอะไรเนี่ย อยู่ตรงข้ามป้ายสารกลางจังหวัดเนี่ย เขาจอดถ่ายแล้วกันเขาจอดไป นี่รถกดตัง ได้แล้วเรียบร้อยแล้วโอ้ ใครกดกันไม่ใช้บัตร เอ๊ะเมื่อกี้ถ้าลาดเลือดแตงเขาเอิ้นว่าเลือดลาดเลือดแตงยังเนาะ
ตรงไหนคะ
อยู่
ก็ค่อยชนะ
ตรงขามเนี่ยซอยสีออกมานะตรงขามนาสารกลางนี่นะซอยนี้นะ
ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
เออเขาเรียกซอยเลยนะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่จะกินนั่นเหรอ
อ่ะ เปล่า
ขอถามดูค่ะ
เคยมานั่งแต่เขาขายตอนเช้า
อ๋อ
ไว้
เลือดแปลงในตลาดห้าแยก
เหรอ
ค่ะ
หลายร้านเนาะ
ค่ะ
โอ้
ห้าแยกตลาด
ตลาดราตรี ราตรีเนี่ยขายทุกวันเหรอ
ขายทุกวันค่ะตลาดในตลาดแยกห้าแยก
ฮะ
ทุกวัน
ฮะ โอ้ ตลาดราตรีเทศบาลเมืองมุกดาหารโอ้ ท้องฟ้าใสงามเลยวะ โอ้โห โรงแรมแสงไทย โอ้ โรงแรมเยอะเนาะ นี่โรงพยาบาลมุกดาหาร มุกดาหาร <coughs> ไป โรงเรียนมุกดาหารโอ้นก ตายแล้ว เออ นี่ หอนาฬิกาเดินลงไปก็ตลาดอินโดจีน จอดพุทธก็ โอ้ แต่ยังเล็กหนอบาท เรียนพักใจก็เลย เรียนมุกดาอะไร โอ้ มาด้วยลิมูซีน <laughs> เปิดประทุน มีราคาแต่ว่าเปิดประทุนข้างๆ นะครับเปิดประทุนข้างๆ โอ้ เรียนมุกดาลัย เป็น เขามีอาจารย์ ไปนี่ตรงนี้ ถึงแล้วโอ้ยไฟแดง อยากจะไฟแดงเลยเนาะ โอ้ นี่ขนาดราตรีที่นี่ก็ได้นี่ วันนี้ไม่เกินวันนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ได้เลยนะ ลมอีก โอ้ จอดเลยจอดเลยจอดเลย จอดหน้าเลยก็ได้ได้เนี่ยได้เนี่ย โอเคโลกเลยจอดโลกเลย โอเค ครับโอเค